อานิสงส์ของการถวายประทีปโคมไฟ ทีปโท โหติ จักขุโท ผู้ให้ประทีปโคมไฟ ชื่อว่าให้จักษุ หนึ่ง ย่อมเป็นผู้รู้คุณของพระรัตนตรัย ทำให้มีศรัทธามั่นคง สอง เป็นผู้มีความเคารพ มีสัมมาคารวะ สาม เป็นผู้มีดวงตาสดใส สวยงาม มองได้ไกล ดวงตาบริสุทธิ์บริบูรณ์ สี่ ทำให้เป็นผู้มีทิพยจักษุ ตาทิพย์ ห้า มีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจสดชื่น เบิกบาน หก มีรัศมีกายสว่างไสว มีสติสัมปชัญญะ ไม่ประมาทในชีวิต เจ็ด ทำให้มีปัญญาเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณว่องไว แตกฉานในสรรพวิชา ทั้งทางโลกและทางธรรม แปด ย่อมไม่ไปเกิดในทุคติ เก้า ย่อมได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย